สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารู้จักเครื่องดูดฝุ่นนะครับออร่าสามสิบนะครับของยี่ห้อโปโลนะฮะ ก่อนอื่นแรกเลยครับเรามารู้จักกับ หน้าตาของ POLO AURA สามสิบนี้นะครับหน้าตาเป็นยังไงฮะ นี่ครับหน้าตาของเขานะฮะรูปทรงสวยงามครับผม นะฮะ แล้วอ c เซสซอรี่ที่มากับตัวเครื่องนะครับ นี่ครับท่อฮะ นะเป็นท่อดูดนะครับผมเกรดดีนะ แล้วก็ถุงกระดาษ นะครับสำหรับเก็บฝุ่น จะมีคู่มือให้ด้วยนะครับ ท่อต่อครับ นะฮะมาสำหรับต่อนะครับในตอนดูดนะครับสองท่อน อ c เซสซอรี่ใหม่ก็คือตัวปากเป็ดนะครับที่ดูดแคบตามซอก นะฮะแล้วก็ ตัวขนแปรง นะครับสำหรับปัดฝุ่นจากมุมแคบๆได้ นะครับพร้อมด้วยหัวดูดแบบกว้างนะครับทั้งสามารถดูดน้ำได้นะฮะรีดน้ำได้นะครับแล้วดูดฝุ่นในตัว ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นหัวใจของตัวเครื่องเขาเลยเหมือนกันนะฮะรองจากมอเตอร์ก็คือ ตัวกรองนะครับหรือว่าตัวแคปป้านะครับตัวนี้สามารถถอดซักล้างได้นะครับ คุณสมบัติข้อดีของเขา ต่อไปครับเรามาดูสเปคนะครับเครื่องดูดฝุ่นนะฮะออร่านะครับรุ่นออร่าสามสิบว่าเขาใช้งานยังไงนะครับแล้วมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับของสเปคก็คือ ตัวนี้นะครับใช้ไฟบ้านเรานะครับปกติสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะหรือประมาณห้าสิบเฮิร์ตซ์นี่เองนะครับ ส่วนกำลังมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะฮะแรงลมดูดที่ดูดได้นะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด ลิตรต่อวินาทีเลยนะฮะ แรงดูดของเขาก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาร์ นะครับส่วนถังที่บรรจุเนี่ยฮะตัวนี้บรรจุได้ถึง สามสิบ ลิตรนะฮะออกแบบมานะครับเป็นสแตนเลส ความยาวของสายไฟอยู่ที่ สี่จุดสาม เมตรนะฮะ น้ำหนักรวมเลยอยู่ที่ เก้า กิโลนะครับผม ครับต่อไปครับเรามาดูวิธีการประกอบตัวหัวมอเตอร์นะครับเพื่อการใช้งานในการดูดนะครับผมอย่างแรกเลยฮะ ตัวนี้ครับตัวกรอง แฮปป้านะฮะ สวมเข้าไปครับ หมุนล็อกครับผม กดถุงกระดาษนะครับอย่าลืม อันนี้สำหรับเราไว้ ดูดฝุ่นนะครับหรือเศษ เศษขยะหรือเศษฝุ่นนะฮะ ประกอบกับถัง โอเค นะครับ ขั้นตอนต่อไป นะฮะเรามาต่อท่อดูดนะฮะ เสียบเข้าไปตรงๆครับ แล้วหมุนล็อก นะฮะ แล้วก็เช็คดูว่าสายแน่นไหม อันนี้จะเป็นหัวดูดนะฮะ หัวโค้ง ตรงนี้เราสามารถปรับแรงดันของลมได้ในการเปิด ถ้าเมื่อเราดูดแล้วมีแรงดูดสูงแล้วทำให้เราไม่สามารถยก ตัวตัวตัวท่อได้นะฮะให้ปลดนะฮะ บีบตัวนี้ได้เพื่อระบายอากาศออก ต่อไปครับ เราจะมาสาธิตดูการใช้งานฮะ ถ้าเป็นแบบเป็นตามพื้นหรือว่าพรมหรือว่าเป็นเบาะรถยนต์นะฮะ ใส่เลยครับตัวหัวปากแคบหรือว่าเขาเรียกปากเป็ดนะฮะ นะครับ อันนี้คือใช้งานใน ระดับที่ไม่สูงและไม่เตี้ยเกินไปนะครับ เปิดเครื่องเลยครับ